นะครับ หรือว่ามีราคาในใจทักมาได้นะพร้อมเพิ่งเพิ่งไปมาอ่าไม่เชิงไปเหมามาหรอกเมื่อเช้า พอดีเขาโทรมาบอกว่าให้มาช่วยเอาไปจำหน่ายหน่อย มีอยู่ ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี ชาวมือใหม่ส่องยามดึกทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตเอาสายพิจิตรเอาของเก่าสายพิจิตรมา นำเสนอแบ่งปันแล้วกันนะครับ มีหลายองค์ที่เคยลงไปแล้ว แล้วก็หลายองค์ที่ เอามาลงซ้ำอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ มาเปิดที่องค์แรกนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ วัดห้วยเขนนะครับ องค์นี้ก็จะออกเป็นพิมพ์ต้อนะครับ นี่เป็นพิมพ์ เล็กนะครับ วัดห้วยเขน องค์นี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ เปิดไว้ สามพัน ถ้วนนะครับ ท่านสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ หรือถูกใจนะครับในพระเครื่องในค่ำคืนนี้สามารถทักมาต่อรองราคาได้นะครับ ก่อนนอนอาจจะแบ่งให้ราคาแบบหลุดเลยนะครับ นานๆทีจะได้ลงดึกนะเนี่ย ปกติผมจะลงในช่วงเช้านะครับ วันนี้มาลงกันแปลกๆเลย มาลงกันช่วงดึกนะครับ เปิดไว้ สามพัน ถ้วนนะครับ องค์นี้ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์วัดท่ามะไฟผมดูเป็นพิมพ์กลางนะครับ โอ้หล่อล่ำบึกมากนะครับ องค์นี้ นะ ก็หาค่อนข้างยากนะครับ พิมพ์กลางที่จะหล่อล่ำบึกได้ขนาดนี้นะครับ เอาเปิดนะครับ สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะ องค์นี้นะครับ เปิด สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางจีวร ห่าง นะ เนื้อโลหะทองผสมนะครับ โอ้ก้นได้ความเก่าด้วยนะครับ ก็ของหลุดนะครับ เปิด สองพันห้าร้อย บาทนะ องค์นี้ ท่านใดจะปิดประเดิมคืนนี้ก็ทักมาได้นะครับ องค์ที่สามนะ องค์นี้เอาเปิด สามพัน สามพัน พอ ต่อรองได้อีกนะ ต่อรองได้อีกนะครับ ก้นไม่เดือดนะ องค์นี้ก้นไม่เดือด พิมพ์ขี้ตานะ ไม่จำเป็นจะต้องก้นเดือดทุกองค์นะครับ พิมพ์ขี้ตา หล่อล้ำบึกนะครับ เปิด สามพัน บาท วันนี้อาจจะส่องเร็วส่องช้าก็ต้องขออภัยนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมานะครับ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้มีกล่องมีตลับอันนี้ด้วยนะครับ จริงก็สำหรับท่านใดที่ โอ้ สะท้อนนะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ในหลวงพ่อปาน วันนี้ผมมีกล่อง มาให้ดูด้วยนะ แต่ว่าขอส่งให้ดูหลังไมค์ดีกว่านะ พอดีถ้าลงหลวงพ่อปานไปเยอะแล้วเดี๋ยวมี เอฟ ซี เบื่อนะครับ จริงๆอันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งไปมา อ่า ไม่เชิงไปเหมามาหรอกเมื่อเช้า พอดีเขาโทรมาบอกว่าให้มาช่วย เอาไปจำหน่ายหน่อย มีอยู่ประมาณ อ่า หกองค์นะครับ ไม่บอกนะว่าเป็นอะไรข้างในนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ทักข้อความหลังไมค์มา ผมจะไม่เปิดโชว์นะนะชุดในตลับนะครับ พอดีเจ้าของเขาฝากเขาฝากมาปล่อยนะครับ ผมก็ได้บวกไม่เยอะนะ นะในตลับนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาน่าจะเป็นพิมพ์ห้าชายนะ องค์นี้เป็นตีเป็นพิมพ์แปดก็ได้นะ ขอบหนานะครับ ไม่ตัด ก็สำหรับหลวงพ่อปานนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองทักมาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะ ผมว่าผมจะไม่ลงไว้ในไลน์นะ แต่ว่าจะทักส่วนตัวมานะครับ พอดีเป็นชุดที่เขาอ่าแบ่งนะ แบ่งแบบว่าฝากฝากปล่อยนะ มีอยู่หกองค์นะครับ ได้มาหกองค์ องค์นี้เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อรองราคาได้อีกนะ นี่พิมพ์ขี้ตาห้าชาย อันนี้เอา สามพัน ถ้วนนะครับ ถ่ายรูปออกมาสวยนะครับ องค์เนี้ยนะ แต่ยังไม่ได้ถ่ายสักทีนะครับ คราบตามซอกเดิมๆเลยนะครับ คราบอะไรก็เดิมๆเลย เอาไม่แพงนะครับ วันนี้เอามาแบ่งปันลดราคากันนะครับ องค์ไหนแบ่งได้ องค์ไหนหลุดได้ก็จะหลุดให้นะครับ นะ แบ่งปันกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังคอยติดตามรับชมกันอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะส่งคลิปไปช้าส่งคลิปไปเร็วกับ เอฟ ซี ก็ทักมาปิดให้ตลอดนะ น่ารักจริงๆนะครับ ต่อมาเป็นเต่านะครับ ตัวนี้เปิดไว้ อ่า สี่พัน ดีไหม ให้ผมเปิด สามพัน หรือ สี่พัน ดี อ่า ตัวนี้เปิด สามพันห้าร้อย บาทแล้วกันเนาะ เอาเปิดแบบแบ่งปัน เปิดให้ต่อรองนะ เปิดให้ต่อรองนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะ แท้ดูง่ายนะครับ เหลืองอมเขียวนะ เนื้อโลหะอย่างนี้นะครับ แท้ดูง่าย อยากให้รับชมมุมไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาขอดูรูปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ถ้าผมตื่นหรือว่าไม่ติดธุระทำอะไรนะครับ ก็จะตื่นมาถ่ายให้นะครับ องค์นี้เป็นจอบนะครับ จอบเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เอาฟังไม่ผิดนะ เปิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาประเดิมนะ แตกเกล็ดกระดีเลยนะ แตกเป็น เนี่ย เป็นลายใยบัวเลยนะครับ แตกเป็นใยบัว โอ้โห พันห้านะครับ ได้พันห้า ท่านใดที่ชื่นชอบนะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ อ่า วันนี้มีเม็ดกระดุมด้วย เม็ดกระดุมเอาเปิด สองพัน พอนะครับ เปิด สองพัน บาท เม็ดกระดุมพลิกดวงนะครับ เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์ เม็ดนี้ไม่แน่ใจว่ามีจานไหมนะครับ อ่า มีจานนะครับ ก็ของเก่าแน่นอนนะครับ ของเก่าแน่นอนสภาพนี้ ขออภัยนะบางทีใช้กล้องส่องแล้ว อาจจะไม่สวยนะครับเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์ทั้งทั้งองค์เลยนะทั้งเม็ดเลยนะครับเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่เท่าใหญ่กว่านิ้วโป้ผมอีกนะเนี่ยใหญ่กว่านิ้วโป้ผมอีกนะครับ เม็ดนี้เปิดไว้ สองพัน ถ้วนเท่านั้นถ้าชอบก็ทักมาได้นะครับต่อมาเป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะ เป็นลายเขาเรียกว่าลายจะเข้ขบฟันนะครับลายนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในลายเอ้ยในลายที่ยอดนิยมมากนะครับการถักเชือกก็เป็นถักเก่าโบราณนะครับเปิดไว้ ตอนนั้นเคยเปิดไว้ หมื่นสองพัน วันนี้ขอเปิด แปดพัน นะครับขอเปิด แปดพัน ถ้วนท่านใดชอบนะครับหรือว่ามีราคาในใจทักมาได้นะพร้อมปล่อยแบ่งปันนะครับเป็นตะกรุด หลวงพ่อพิษนะครับเนี่ยตะกรุดหลวงพ่อพิษนะตำราหลวงพ่อพิษต่อมาสององค์นี้เป็นพระสมเด็จนะ องค์นี้เปิดไว้ สองพันห้าร้อย องค์นี้เปิดไว้ สามพันห้าร้อย นะครับมาส่องดูทีละองค์กันเลยดีกว่านะครับ เนื้อนี้มีท่านใดชอบหรือเปล่าเอ่ยนะสมเด็จองค์นี้ต้องเป็นวัดระฆังแน่นอนนะครับ ที่เป็นระฆังแล้วกัน อุ้ยแป๊บนะครับกล้องไม่โฟกัสเลยนะ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับ องค์นี้ สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้า ร้อย บาทคลิปนี้ถ้าท่านใดดูแล้วรู้สึกว่าเร็วเกินไปดูตรงไหนไม่ทัน ทักท้วงได้เลยนะครับทักมาสอบถามได้นะครับใน inbox นะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับ ต่อมาวันนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะ ทักมาได้เลยนะปกโพนะครับ เก่านะครับเก่าจริงอ่ะลองดูนะ เอาเห็นกันไวๆก็พอนะ มาในราคาแบบแบ่งปันนะไม่ถึง ห้าพัน นะ เนี่ยถ้าช่องอื่นเขาก็อาจจะขายกัน ห้าหกพัน นะพูดตรงๆนะครับสภาพแบบนี้นะ ไม่เก่าจริงไม่เอามาโชว์ให้ดูนะครับก็อย่าลืมนะในตลับเป็นของหลวงพ่อปานถ้ามีท่านใดที่ชื่นชอบนะครับโอ้ตอนนี้สะท้อนแสงถ้ามีท่านใดชอบนะครับในนี้เป็นหลวงพ่อปานมีบรรจุอยู่ในนี้หกองค์นะครับมีพิมพ์ ไม่บอกดีกว่าว่าเป็นเป็นพิมพ์อะไรก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ